เส้นวาสนา
ฮะ
ขึ้นจากเส้นชีวิตนะคะ
ครับ
ขึ้นมาเรื่อยๆ พ้นเส้นใจนะคะ
ครับ
และมีเส้นแตกออกวิ่งไปนิ้วอาทิตย์
อะฮะ
อันนี้ก็คือถูกรางวัลที่หนึ่ง
หมายถึงว่าสองเส้นนี้ใช่ไหมอาจารย์อ๋อปลายแตกออกเป็นสองเส้น
ใช่ค่ะต้องมีแบบนี้ ใช่ อันนี้คือ
มีเกณฑ์ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถูกเลยค่ะ
ถูกเลยไม่ต้องเกณฑ์ด้วย
ค่ะเพราะว่าเขาไปดูจากคนถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วมาเขียน
อ๋อ โอ้โฮ
อันดับที่สอง คนที่มีเส้นกากบาทชัดๆนะคะ
ครับ
ที่เนินพระหัตถ์และนิ้วข้อที่หนึ่ง
อะฮะ
ของนิ้วชี้
ครับ
อันนี้คือเป็นลายมือคนถูกรางวัลที่หนึ่งเช่นกัน อันดับต่อไปอ่าคนที่มีดอกจันที่พระหัตถ์
ครับ
อันนี้คือโชคใหญ่
อาจจะ
คนที่มีดอกจันที่เนินอาทิตย์ลาภใหญ่
ครับ ลาภใหญ่
โอเคค่ะ คนที่มีเส้นเล็กๆที่ขึ้นจากเส้นอาทิตย์
ครับ
อันนี้คือเส้นพลังบุญ
ครับ
ด้วยบุญทำให้เขามีโชคมีลาภสม่ำเสมอ
อ๋อ
คนที่มีวงกลมนะคะ
ครับ
ที่ใต้เหนืออาทิตย์ก็โชคใหญ่
โชคใหญ่นะครับอาจารย์
ค่ะ ส่วนเส้นอันนี้เขาเรียกว่าเส้นสวรรค์บันดาล